เวลาเสียบปลั๊กมันก็จะเกิดภาพเกิดแสงขึ้นประมาณนี้นะครับ ฟ้องว่าเลือกรับอยู่ที่ HDMI นะ
นะครับ ก็ส่งมาที่ Golgi body Golgi body ก็แพ็คเป็นถุงแล้วสารให้มันมีความเข้มข้นขึ้น แล้วก็ส่งออกนอกเซลล์
<coughs> อันนี้ฟิล์มมันเสียนะครับ เราเห็นเป็นแนวโค้ง อันนี้แนวโค้งตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นฟิล์มหลังด้วยหรือเปล่านะครับ อาจจะมีฟิล์มหลังเสียด้วยนะ มันจะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เป็นแถบ เป็นหลายเส้น บางคนอาจจะชอบนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนฟิล์มกันด้วยเครื่องมือพิเศษนะ ไม่มีที่ไหนนะ มีที่นี่ที่เดียวที่ใช้ ฟิล์ม น่าจะเหนียวเลยนะครับ ใช่ไหม แน่นแข็งแน่นปึ๊กนะ ถ้าฟิล์มถ้าแห้งมากๆก็จะเหนียวแน่นนะ ฟิล์มหลังดีป่ะพี่ได้ดูป่ะ ดีนะ
ดูจากด้านหลัง
อันนี้คือเครื่องมือที่ใช้ในการ ลอกฟิล์มลอกกาวนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่งแข็งดีด้วยนะ ลอกกาวลอกฟิล์มได้
ดีที่สุด
อันนี้ดีที่สุดเลยอันนี้ เขาใช้ลอกฟิล์มโดยเฉพาะหรือเปล่าครับ อ๋อเครื่องมือลอกฟิล์มซื้อ
รถยนต์
อ๋อลอกฟิล์มรถยนต์ เนี่ย
มันไม่มีที่ลอกฟิล์มรถยนต์
ที่ลอกฟิล์มรถยนต์ นี่ครับ แต่ว่าเหม็นนะเหม็นมากเลย เหม็นแอมโมเนียเหรอเขาเรียกแอมโมเนียเนาะ แต่ถ้ามันลอกก็ ดึงลังๆค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึง กาวมันก็จะค่อยๆลอกออกมา โอ้โห ใช้ดีนะไอ้ตัวนี้นะ ใส่ฟืด จะทำมันต้องทำในที่โล่งๆนะ ทำในห้องปิดเนี่ยโอ้โห เวลาลอกก็ อย่าใช้แรงกดมากเด้อ ถ้าใครจะลอกมือใหม่ทั้งหลาย อยากจะทำเองนะ เห็นเขาทำแล้วอยากทำเอง แต่ว่าจอมันบางเป็นจอกระจก อย่างดึงเวลาดึงแล้วก็ดึงอย่างนี้นะค่อยๆดึง ทางที่นี้ก็มีคนหนึ่งจับจอไว้นะครับ จับเบาๆเอามือแค่ล้างๆไว้นะดันๆไว้ ถ้าเรากดจอมันจะแตกนะพื้นต้องเรียบนะพื้นตรงที่วางจอนี้นะครับ
ระวัง
ครับแล้วก็ แถบสายแพรนี่ต้องระวังนะอย่าให้ไปโดนสายแพรเด็ดขาด
อย่าเข้าไปใกล้
พอมันจะสุดก็นะครับใช้มือดึงเอานะ อันนี้คือกาวมันออกหมดนะครับตรงนี้นะ ส่วนนี้ยังหนาอยู่นะครับ มีชั้นกาวนะหนาเลย ตรงนี้อีก ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ปีกข้างนี้ฉีกไม่ได้นะภาพเสียเลย เวลาเราลอกกาวมาใกล้ตัวนี้ต้องระวังเลยนะครับ ต้องเบาเลย นี่นะครับปีกข้าง กาวเหนียวมากเลย ถ้าอยากเล่นก็หาจอเสียมาแกะเล่นดูก่อนนะครับ ฝึกทักษะก่อน ถ้าจอดีที่จอมันยังไม่เสียเอามาเล่นเดี๋ยวจอมัน ถ้าต่อยแตกไปก็เสียดายนะ เนี่ยเริ่มใส่แล้ว โอ้โห ถ้าตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยมันจะโอ้โหทินเนอร์เช็ดอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้นะ แต่อย่างนี้มีคราบกาวติดอยู่อาจจะต้องทินเนอร์เช็ดอีกทีหนึ่ง จับมันจอมันเล็กมันเลื่อนนะครับ ต้องคอยดันไว้ แต่อย่ากดนะ ใช้ความเหนียวของฝ่ามือดันไว้ แต่แถวสายแพรก็ต้องระวังนะครับ พอลอกเสร็จก็นี่นะครับทินเนอร์ ดีที่สุดละ กับ นี่ครับ กระดาษใหม่นะ หรือกระดาษที่เราไม่ได้ใช้ครับ กาวพอมันโดนทินเนอร์มันก็จะพองตัวขึ้นลอยขึ้นมา ดันแล้วก็เอาทิชชู่ คืออย่าเสียดายทิชชู่นะครับ ถ้าเกิดเราลอก ไม่เนี่ย ทิชชู่ซับ นะซับกาวออก เริ่มใส่กิ๊กแล้ว นี่ก็เหลือคราบกาวอยู่บ้างนะครับต้องเอาออกให้หมดนะ คราบกาว เงาวับเลยนะ มันกระจกเลย เงาวับเลยตอนนี้ใหม่แล้วนะครับ คราบกงคราบกาวหมดละ นี่ก็พร้อมที่จะติดแล้ว อันนี้24 นิ้วนะ แต่ว่าที่ซื้อมาเป็น32 นิ้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับ ฟิล์มหน้านี่0 องศานะ เวลาเราสั่งเราก็เลือกนะครับเขาจะบอกนะอันนี้สั่ง Lazada นะ ฟิล์มมันก็จะมีด้านที่มีกาวนะครับ เราก็เวลาเราติดเราก็หันด้านที่มีกาวแปะลงไปที่หน้าจอนะซึ่งตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาไม่ใช่ปัญหานะครับ คงไม่มีใครเอาด้านที่ไม่มีกาวติดแน่นอนนะ มันตรงนี้มันไม่มีปัญหาก็คือถ้าเรา ซื้อฟิล์มมาถูกนะครับ ซื้อฟิล์ม0 องศามาใส่อย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ตัดเอาแต่จริงๆมันก็มีขายนะแต่ผมซื้อแบบนี้มา <coughs> คือฟิล์ม24ก็มี นี่ก็จะวัดขนาดของจอ <laughs> แล้วก็ ตัดนะครับ พี่เขา เป็นนายช่างเก่า ทักษะสุดยอดเลย ลงมีดต้องลงเบาๆนะครับเวลาลง ดูมือ การลงมีดให้ได้แนวตัวนี้ยังเป็นทีวีธรรมดาอยู่นะครับตอนนี้เปลี่ยนฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไม่มีหมด
ขั้นตอนการติดนั้นผมไม่ได้ถ่ายนะไม่ได้ว่างนะครับก็มันเป็นการฝึกนะมันก็จะมีฟองบ้างเล็กเล็กน้อยนะครับแต่ที่สำคัญคือมันจะดูได้นี่ไงภาพ มาแล้ว นี่นะครับ เราเทียบระหว่างตอนต้นตอนที่เรายังไม่เปลี่ยนกับตอนนี้ที่เราเปลี่ยนฟิล์มนะ แตกต่างมากเลยนะ ภาพนี้ดูสวยงามทุกมุมนะ
โตชิบา
ที่สำคัญคือ ต้องระวังนะครับในการที่เราจะลอกกาวหรือติดนะ ตอนติดฟิล์มไม่เท่าไหร่นะแต่ตอนที่ลอกกาวเนี่ยมันจะเหนียวแล้วก็แข็งมาก กาวมันเหนียวแล้วมีความแข็งนะ แล้วแน่นเวลาลอกก็ต้องระวังนะครับอย่าให้จอแตกเด็ดขาดนะ เร่งที่นั่นผมลดนะ เร่งเสียงที่กล่อง
นี่ไหน
สวยงามเลยนะครับ
แต่ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ